เปิดหน้าให้แดดส่อง เออ ดิฉันมาเยี่ยมคุณนะ คุณต้องดูแลสิคะ
หน้าสว่างไม่ไหว สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะข้าก็จะพา เอ้ยไม่ใช่ข้าสิต้องเป็นป้าก็จะพาค่ะ <laughs> ไปเที่ยวเชียงรายนะคะ ป้าก็ come from อยุธยานะ
คนอยุธยาพาเที่ยวเชียงรายเหรอ
ใช่ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกันก่อนนะคะ
ไปสวนดอกไม้ค่ะ
สวนดอกไม้ไหน
ซึ่งไม่ใช่สวนตุง
คือเชียงรายมันมีสวนดอกไม้เยอะมากเลยอะคือช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวมันจะมีแบบพวกงานดอกไม้อะไรจัดเยอะมาก หลายที่มาก แต่ที่หลักๆมันจะมีสวนตุงกับที่อบจใช่ไหม แต่ว่าบางที่มันก็จะมีอีก อันนี้หนูไม่เคยได้ยิน สวนอะไรดอกไม้สีแดงๆ ไม่ใช่ไปถึงมันไม่มีดอกไม้แล้ว
มี
วันนี้ plan ของเราก็คืองานดอกไม้อย่างเดียว ดอกไม้ทั้งหมด
ดอกไม้แล้วก็ดอกไม้
เท่าที่ไปได้ ดูซิเราจะได้ไปครบทั้งหมดไหม
เตรียม
แต่แดดร้อนมากเลยอะ
เตรียมเอาผ้านั่นไปด้วยเด็กผ้า
แดดแบบแดดจริงๆผ้าอะไร
ผ้าคลุมไหล่
ต้องคุมนะมั้ง
แหม
อืมใส่แมสด้วยนะคะ
คุมดิมันจะได้มีอ cเซสซอรี่ เสื้อหนาวไม่ต้องเอาไปหรอก ไม่หนาว
เอามาเอามาเพื่อความอุ่นใจเอาไม่ได้ตังค์มัน มาตัวเปล่า
โอ้โห
<laughs>
คือไม่ต้อง
ค่ะ
ใส่ไว้หน้าตู้ได้เลยค่ะ
อืม
น้ำดื่มฟรีนะคะ
น้ำดื่มฟรี
ฟรีนะคะ
ค่ะเข้า
น้ำดื่ม
อืมค่ะค่ะค่ะ
น้องให้ฟรี น้องตัวเล็กให้ฟรี
<laughs> ที่นี่มันที่ไหนนะ
ที่นี่มันคือ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรสักอย่าง
<laughs>
เชียงรายโรแมนต์
อ๋อ อันนี้คือชื่อใช่ไหมนี่
ชื่อเชียงรายโรแมนต์
มีป้ายก็คือสามารถมาได้แต่ถามว่ามันมีอะไรมีนี่มีชุดให้เปลี่ยนด้วย ฟรีไหมไม่รู้ อะไรเอาไปใส่ได้เหรอมี
เดี๋ยวป้าใส่
Nope. ถามจริง หมวกใหญ่มากอะ มี คือแบบ โอ้โห
นี่
อืมไม่ไหวเลย เดี๋ยวหนึ่งโอ้โหสวยสวย
เขาให้ยืมใช่ไหม
ไม่รู้แหละหยิบขนาดนี้ไม่ต้องถามแล้วล่ะนะว่าหนึ่งสองสาม ไม่รู้ว่าให้ยืมหรือเปล่าค่ะแต่ว่าหยิบไปแล้วนะคะ เขาไม่ได้เขียนเท่ากับว่าหยิบได้นะ <laughs> <laughs> พูดเองเออเอง
คอนเซปต์ไหนคะ
อันนี้คือเป็นแบบดงดอกไม้คือมันไม่ใหญ่อะที่นี่มันเล็กนิดเดียวมันมีแค่เนี้ยจริงๆมีแค่นี้แต่แบบเออมันก็มีพงมีพ็อปให้ถ่ายเฮ้ยแต่ตรงนี้สวยนี่ ตรงนี้สวย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวโผล่ตรงนี้ เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวข้าวยืนตรงนั้นแล้วโผล่
<laughs> ไอ้ตรงนี้คือแบบเป็นแบบ อันนี้เขาน่าจะพ่นสีอะเนาะ เออเป็นแบบพ่นสีมันไม่ใช่ว่าเป็นต้นแบบนี้นะมันเป็นแบบพ่นสีอะโอ้โหอลังมาก อ่ะแป๊บนึงนะหนึ่งสองสาม
<laughs>
นี่ได้ไหม
ตกลงให้ป้าถ่ายใช่ไหม
ก็เอากล้องโทรศัพท์มาถ่ายแต่นั่นน่ะถือเป็นแบบวิดีโอเฉยๆไง
อ้าวแล้วโอ้โหต้องใช้อุปกรณ์สองมือนะ เอออันนี้สวยนี่ เดี๋ยว หนึ่งสอง นี่ลองมายืนทางสีนี้บ้างดิ พวกสีสีอ่ะ เออยืนตรงกลางเลยเออ เปิดหน้าให้แดดส่อง เออ <laughs> อย่ายิ้มดิ <laughs> เอา หนึ่งสอง
โอ้โหคือแบบ
<laughs> ทุกคนหน้ามันผ่าน
สวยที่นี่สวย
ผ่านดอกแรกมาดงแรก
ที่นี่ก็อยู่ไปเกือบชั่วโมงแล้วทั้งทั้งที่เอาจริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรเลย
เราก็หาพ็อปกันจนเจอ
<laughs> แล้วก็ยืมเข้ามาฮะตรงนี้ก็หยิบไปได้แหละ หยิบได้แหละเพราะเขาไม่ได้เขียน
เออเขามีให้ยืม
อืม
อีกนั่งจักรยานป่ะ
โอ้ อยากได้ feel อย่างเงี้ย
จะ feel เดินหรือจะ feel
อ่ะแล้วแต่วิอ่ะเดี๋ยวว่าชิวๆแล้วทำอะไรก็ได้ ก็คือข้างในเนี่ยเดินไปค่อนข้าง จริงๆมันก็ไม่ได้ถึงกับไกล
ข้างจะยาวก็ถ้าคนที่ว่าขาแข้งไม่ดีก็ควรจะนั่ง <laughs> ขอแนะนำให้นั่งค่ะ
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวข้างในเราจะต้องเดินกันอีกเยอะ
ใช่เราต้องใช้แรงในการเดินข้างใน
อืม
งั้นเราก็นั่ง
อืมคนละ อ่ะ
ต่อไปเราจะนั่ง
<laughs> เราจะ เราจะมานั่งกัน
เกี่ยวอะ
อ่ะโอ้โห
นั่นสงสารนะสารคุณลุงสารคุณลุง
นั่งด้วยกันได้ โอ้โห นี่ถ้าตูดไม่เล็กนี่นั่งสองคนไม่ได้ ตูดแค่นี้ก็เบียดกันละลุงปั่นวันละหลายรอบไหมคะ อ๋อเนี่ยนี่เขาเรียกว่าช่วยอุดหนุนไงเออ
อุดหนุนพื้นไทยอุดหนุนคน คนเมือง
ไม่เป็นไรป้าจ่ายนะ
ออก
<laughs> มาตัวเปล่า
คุณมาตัวเปล่าขนาดนั้นเลยเหรอ ดิฉันมาเยี่ยมคุณนะคุณต้องดูแลสิคะ
<laughs> ทั้งขับรถ ทั้งจ่ายตังค์ อือหือลมโกรก
ใครมาเที่ยวก็
เราดูข้างหน้า ก็ใช้บริการลุงๆได้นะคะ
รบกวนลงทะเบียนเข้างานด้วยนะคะ โดยการใช้บัตรประชาชนค่ะ หากท่านใดไม่มีให้เข้าไปเขียนชื่อด้านในได้เลยนะคะ
อันนี้เขียนชื่อ
ใครที่เอาบัตรประชาชนมา หลังจากที่ท่านเข้ามาในเต็นท์นี้แล้วเตรียมบัตรประชาชน
เป็น มาเต้กันก็เจ้า
เดินไปฝั่งซ้ายมือ
อุ้ยเข้าทางนี้เหรอ
เออ
โอ้โห อันนี้อย่างกระทางเข้าสวนสนุก <laughs> อย่างกระทางเข้าสวนสนุก ถามจริง จริงจังปะเนี่ย เออแล้วกลางวันกับกลางคืนเนี่ยสวยกว่ากัน
ก็มาจะมาดูกลางวันอยู่เนี่ย
อ้าว
กลางคืนมันก็เป็นไฟโชว์
นี่ไงน้ำเนิ้มเนี่ยกลางคืนก็น่าจะแบบมีเล่นแสงเล่นสีอะไร
เนี่ยอันเนี้ยมันจะมีให้ถ่ายรูปตัวเองอะ
อะไร
ให้ถ่ายรูปตัวเอง
มันคืออะไร
เนี่ย
ค่ะสแกนลงทะเบียนแล้วก็
มันคืออะไรอ่ะ
สามารถถ่ายรูปได้รูปโปสการ์ดแบบนี้เลยนะคะ
ต้องลงทะเบียนที่ชื่ออะไรอะนะที่ลงทะเบียนเยอะๆอะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่อ่ะ
อ๋อเพราะว่ามัน
มันเป็นชื่อเป็นบัตรประชาชน
เออมันต้องลงเยอะไงลงทะเบียนในโทรศัพท์อะสแกน
ถ้าลงแล้วหนึ่งครั้งต่อไปตู้ถัดไปเราก็สแกนเพื่อถ่ายภาพได้เลยค่ะ
ถ่ายสิครับ ถ่ายสิครับ
ได้ไหม
ค่ะ
นั่นแหละมันก็จะขึ้นมาถ่ายรูป
ใช่ แล้วก็ยืนตรงจุดก่อนนะคะอย่าเพิ่งกดนะคะ
อ่า
อ๋อ
ยืนตรงจุดนี้เลย ถ้ากดก็คือถ่ายภาพเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ข้าวมันยืนเนี่ย
อ๋อ เอ้ยมองก็
สองเข็มขึ้นไปนะเจ้าเนาะขออนุญาตนะเจ้าเนาะ สิริวิมลนะเจ้าเนาะ
อืม ที่สุดท้ายของเราวันนี้นะคะ อุ้ยอันนี้สวย ทิวลิป
เป็นดงทิวลิปทิวลิป
อืมกลิ่นหอมด้วย
ทิวลิป
อืม แล้วฝั่งนี้ก็เป็นดอก เมื่อกี้ทิวลิป อันนี้ดอกอะไร ลิลลี่เหรอ
ลิลลี่ ลิลลี่
อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกลิลลี่ อยู่ข้างกันเลย อันนั้นทิวลิป
แน่น
อันนี้ลิลลี่ เออ แต่ดอกมันยังไม่ค่อยตูมเลยนะ บางดอก
เขาเพิ่งลงไงก็เพราะว่ามันเขาต้องอยู่ถึงวันที่เก้า
อืม
เขาก็ต้องเอาให้พอดี
<laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไป
เมืองสวัสดิ์หาดสวรรค์นะคะเราจะเข้า เมืองสวัสดิ์หาดสวรรค์
<laughs> มันคืออะไร
<laughs> มีมันมีไอ้นี่ไง มีเมฆมี
อ่า เนี่ย อันนี้เป็นสวรรค์ใช่ไหม เข้าไปในสวรรค์
เมืองแห่งรัก
อ๋อ อือหือ
อ๋อขุนเขาทะเลหมอกเมืองแห่งขุนเขาทะเลหมอกเพราะเป็นหมอกเมฆหมอก
อือหือสวรรค์ อ๋อเป็นเป็นเหมือน อ๋อ นึกว่าสวรรค์ <laughs> นึกว่าความฝันอะไรอย่างงี้
เมืองส
สรุปทริปวันนี้นะคะ ก็ ยก เอ็ม วี พี ให้กับทริปหมวก <laughs> ทริปหมวกวันนี้ สนุกมาก แล้วก็ทริปอื่นก็ รู้สึกเหนื่อยอย่างเดียว อยากจะให้ดูว่าเดินไปกี่ก้าว นะวันนี้เรามาสรุปก้าวเดินของเรา ก็ประมาณ โอ้โห มองไม่เห็น ก็ประมาณ โอ้โห มองไม่เห็นเหมือนเดิม <laughs> แป๊บนึง เห็นไหม ประมาณ เจ็ดพันเก้า แต่ว่าอันนี้รวมของหนูที่เดินมาเช้าด้วย แต่มันก็ไม่น่าจะเกิน ไม่ ไม่น่าจะถึงพัน น่าจะพันห้าร้อยเก้า ก็น่าจะเดินไปวันนี้ประมาณหกพันกว่าก้าว
จริงๆคนต้องเดินกี่ก้าว
คนเราควรจะเดินประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าต่อวันนะ
จริงเหรอ
<laughs> เออก็มันเป็นแบบเหมือนกันวิจัยถ้าเราไม่ออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเดินอย่างน้อย หนึ่งหมื่นเก้าต่อวันเป็นการ
อืมแค่นี้ก็ แค่นี้ก็เดี้ยงแล้ว
<laughs> ปวดขามากนี่ขนาดแบบวัยรุ่นนะ แล้วดูป้า มีเมื่อยไหม
เมื่อยสิ แช่ไปแช่น้ำพุร้อนมาแล้วก็
<laughs> อ่า
ตอนแรกก็โอเค
ช่วยด้วยเหรอ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม
ตอนนี้กลับมาสภาพเดิมอีก
ไปแล้วบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะเจอกันปีหน้าค่ะสองพันยี่สิบสองนะ
ไว้เจอกันคลิปหน้า ค่ะ เย้ๆโอเคไปแล้วบ๊ายบาย ลืมมีบอกไอ้นี่หน่อย
อืมเอา
บอก
ลืม
บอกกดไลค์หน่อย อย่าลืม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต้นข้าว
แล้วก็กด subscribe ให้เขาด้วย
Subscribe กดไลค์กดแชร์
อือหือ
คืออะไรนะ
พอแล้ว
ในเพจอะไรในอะไร
ก็ไม่ก็อันนี้หนูลงใน YouTube ก็ช่วยกดใน YouTube ให้ด้วย
อ๋อกดไลค์กดแชร์อันนี้ให้ด้วยนะคะเป็นขวัญและกำลังใจให้ต้นข้าว
ค่ะ
ค่ะ
ไปแหละ สาธุฮะเอ้ยไม่เกี่ยว
<laughs>